สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go See Channel ใครที่ชอบเรื่องราวธรรมชาติ สัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะเรื่องของไก่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึง ในเรื่องหนึ่งที่หลายคนเห็นอยู่ทุกวัน แต่ยังสงสัยกันอยู่เสมอนั่นก็คือ ทำไมไก่ถึงยืนขาเดียว บางตัวก็ยืนเฉยๆ บางตัวยืนแล้วหลับตา บางตัวยืนกลางแดด บางตัวยืนในเล้า หลายคนเห็นแล้วก็คิดว่า ไก่เป็นอะไรหรือเปล่าขาเจ็บหรือไม่ จริงๆ แล้วพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของไก่ และไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิดเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ร่างกายของไก่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ลำตัวของไก่จะมีขนปกคลุมค่อนข้างหนา เพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิ แต่บริเวณขาไก่จะไม่มีขนเป็นผิวหนังโดยตรง นั่นหมายความว่า ขาไก่เป็นจุดที่ระบายความร้อนได้ดีมาก และในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่สูญเสียความร้อนได้ง่ายเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงเช้ามืด ช่วงหน้าหนาว หรือหลังฝนตก อากาศจะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด ไก่จึงต้องหาวิธีรักษาความอบอุ่นให้ร่างกาย หนึ่งในวิธีที่ไก่ใช้ก็คือ การยืนขาเดียว ไก่จะยกขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วซุกไว้ใต้ลำตัวหรือใต้ปีก เพื่อลดพื้นที่ที่สัมผัสกับอากาศเย็น วิธีนี้ช่วยให้ร่างกายของไก่เก็บความร้อนไว้ได้มากขึ้น เราจะสังเกตได้ชัดเลยว่า ช่วงเช้าเช้าไก่มักจะยืนขาเดียว หลับตา คอหด ดูนิ่งๆ ซึ่งนั่นไม่ใช่อาการป่วย แต่เป็นวิธีการเอาตัวรอดตามธรรมชาติของไก่ นอกจากเรื่องของความอบอุ่นแล้ว การยืนขาเดียวก็ยังเป็นท่าพักผ่อนของไก่อีกด้วย หลายคนอาจคิดว่า ไก่ต้องนั่งหรือนอนเท่านั้นถึงจะพักผ่อน แต่ในความเป็นจริง ไก่สามารถพักกล้ามเนื้อในท่ายืนได้ การยืนขาเดียวช่วยลดแรงกดบนข้อต่อ และให้ขาอีกข้างได้พัก ไก่บางตัวยืนขาเดียวสักพัก แล้วก็สลับขาไปมา นี่คือสัญญาณของการพักผ่อนแบบปกติ ถ้าไก่ยืนขาเดียวแล้วมีท่าทางสงบ ไม่แตกตื่น เดินได้ปกติ กินอาหารได้ นั่นแสดงว่าไก่ตัวนั้นสบายตัว และไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเลย ตรงกันข้าม ถ้าไก่รู้สึกไม่ปลอดภัย หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีศัตรู ไก่มักจะยืนสองขา เตรียมพร้อมที่จะวิ่งหนีตลอดเวลา ดังนั้นการที่ไก่ยืนขาเดียวยังเป็นสัญญาณบอกว่า ไก่รู้สึกปลอดภัยกับสถานที่นั้นด้วย พฤติกรรมยืนขาเดียวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับไก่บ้านเท่านั้น นกหลายชนิดในธรรมชาติ เช่นนกน้ำ นกที่หากินตามบึง หรือนกอพยพ ก็ยืนขาเดียวเหมือนกัน นักวิชาการมองว่านี่คือพฤติกรรมที่ถ่ายทอดกันมาทางพันธุกรรม เป็นสัญชาตญาณดั้งเดิม ไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามในบางกรณี การยืนขาเดียวก็อาจเกี่ยวข้องกับอาการเจ็บหรือปัญหาสุขภาพได้เหมือนกัน คนเลี้ยงจึงต้องสังเกตให้ดี ถ้าไก่ยืนขาเดียวตลอดเวลา ไม่ยอมลงน้ำหนัก ไม่สลับขา เดินกระเพลก หรือมีอาการซึม ไม่ค่อยกินอาหาร แบบนี้อาจเป็นสัญญาณว่า ขาไก่มีปัญหาเช่นขาอักเสบ เล็บยาว ฝ่าเท้ามีแผล หรือพื้นเล้าแข็งเกินไป สิ่งที่คนเลี้ยงควรทำก็คือ ตรวจดูขาและเท้าไก่เป็นระยะ จัดพื้นเล้าให้แห้ง ไม่ลื่น ไม่แข็งจนเกินไป ตัดเล็บไก่เมื่อยาวเกินไป และเสริมแร่ธาตุ วิตามิน เพื่อบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อ การดูแลพื้นฐานเหล่านี้ จะช่วยลดปัญหาเรื่องขาไก่ได้มาก ตามตำราไก่โบราณ คนเลี้ยงไก่สมัยก่อนจะสังเกตพฤติกรรมไก่จากเรื่องเล็กๆน้อยๆหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องของไก่ที่ชอบยืนขาเดียว หลายคนเห็นแล้วอาจสงสัยว่าไก่เป็นอะไรหรือไม่ แต่ในตำราเก่าๆเขามองเรื่องนี้ลึกกว่านั้น ตำราบอกไว้ว่าไก่ที่ยืนขาเดียวบ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ยืนพัก ยืนตากแดด หรือยืนอยู่เฉยๆ แบบไม่กระวนกระวาย มักเป็นไก่ที่มีใจนิ่ง ไม่ตื่นตกใจง่ายเป็นไก่ที่รู้จักผ่อนคลายตัวเอง คนโบราณจึงมองว่าไก่แบบนี้มักจะมีชั้นเชิง ไก่ที่ยืนขาเดียวตามตำรา จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มไก่เชิง คือไก่ที่รู้จังหวะ รู้รอ รู้หลบ และรู้วิธีตอบโต้ ไม่ใช่ไก่ที่วิ่งเข้าใส่อย่างเดียว แต่จะดูทางก่อน ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะไก่เก่งที่คนเลี้ยงต้องการ อีกอย่างหนึ่งที่ตำราเน้นคือขณะยืนขาเดียว ถ้าไก่ยังมีสายตาที่สดใส ตาไว มองรอบตัวอยู่ตลอด ไม่เหม่อ ไม่ซึม แสดงว่าไก่ตัวนั้นยังมีสติ มีความตื่นตัวสูง พร้อมรับมือกับสิ่งรอบข้าง แบบนี้ตำราถือว่าเป็นไก่ฉลาดมีไหวพริบ ในมุมของสุขภาพ ตำราเลี้ยงไก่ยังอธิบายว่า การยืนขาเดียวเป็นการพักกล้ามเนื้ออีกข้างหนึ่ง ถ้าไก่ยืนขาเดียวแล้วดูสบายตัว ไม่ทรงตัวผิดปกติ นั่นหมายความว่าโครงสร้างขา การทรงตัว และความสมดุลของร่างกายยังดีอยู่ แต่ตำราไก่ก็เตือนไว้ชัดเจนเช่นกันว่า ไม่ใช่ไก่ยืนขาเดียวทุกตัวจะเป็นไก่ที่ดี ถ้าไก่ยืนขาเดียวแล้วมีอาการซึม ไม่ค่อยขยับ ไม่ร่าเริง ยืนอยู่นานผิดปกติ หรือยืนพร้อมกับหลบมุม แบบนี้ตำราจะมองว่าอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เช่นขาอ่อนแรงขาผิดปกติ หรือเริ่มป่วยซึ่งต้องแยกให้ออกให้ชัด คนโบราณจึงสอนว่าเวลาดูไก่ อย่าดูแค่ท่ายืนขาเดียวอย่างเดียว ต้องดูควบคู่กับพฤติกรรมอื่นๆ เช่น ท่าทางการเดิน การกินอาหาร การตอบสนองต่อสิ่งรอบตัว และแววตา เพราะไก่ที่ดี ต้องดีทั้งร่างกายและจิตใจ สรุปตามตำราไก่ก็คือ ไก่ที่ยืนขาเดียวอย่างผ่อนคลาย ตาไว ใจนิ่ง มักถูกมองว่าเป็นไก่มีเชิง มีสติ และมีชั้นเชิง แต่การตัดสินว่าไก่เก่งหรือไม่ ต้องดูภาพรวมทั้งหมดไม่ใช่ดูแค่พฤติกรรมเดียว นี่คือเหตุผลที่คนเลี้ยงไก่รุ่นเก่าให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆอย่างการยืนขาเดียว เพราะเชื่อว่าพฤติกรรมเล็กๆนี่แหละ ที่สะท้อนนิสัยและชั้นเชิงของไก่ได้ดีที่สุด สรุปแล้วการที่ไก่ยืนขาเดียว ส่วนใหญ่เป็นเรื่องปกติ เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติ เพื่อรักษาความอบอุ่น พักผ่อนกล้ามเนื้อ และแสดงถึงความรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่เรื่องลางร้ายและไม่จำเป็นต้องตกใจ ขอแค่เราสังเกตพฤติกรรมโดยรวมของไก่ร่วมด้วย ถ้าไก่ยังแข็งแรง ร่าเริง กินอาหารได้ ก็ถือว่าสบายใจได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Go See Channel ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ